ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาผมมีโอกาสแวะไปเที่ยวเล่นที่ฟาร์มสเตย์ในจังหวัดเพชรบุรีแถวแก่งกระจานนะครับ ก็พบกับเจ้ามวนท้องยาวที่มารวมพลังมวลหมู่มหาประชามวล ที่บริเวณมุมด้านขวาบริเวณใกล้กับริมแม่น้ำ โดยพบเพียงจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นครับที่บริเวณสนามหญ้าทางด้านขวามือ ระหว่างที่เดินดูฝูงนกยูงนะครับ ก็พบกับเจ้ามวนตัวยาวเนี่ยนะครับ บินมาก็ตามรอยมาจนเจอ และพบว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวสองตัวนะครับ มีเป็นร้อยๆตัว ฟาร์มสเตย์แห่งนี้มีการทำบ้านนกที่สูงขึ้นไปด้านบนนะครับ ผมเคยมาพักแล้วเป็นครั้งที่สอง เมื่อเกิดความประทับใจก็มาแล้วมาอีกนะครับ มาซ้ำได้ ก็จะมาดูความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติที่เจ้าของตั้งใจในการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็มาพบเจอกับเจ้ามวนนะครับ มีตัวเล็กตัวน้อยตัวลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็โอ้มาเจอเจ้ามวนตัวนี้ไต่ขึ้นมาจากพื้นมาที่หน้าขาของผม แต่ผมก็ไม่ได้ตกอกตกใจนะครับ เนื่องจากมันไม่มีพิษ ก็ใช้วิธีการดีดมันลงไปด้านล่างนะครับ เจ้ามวนเหล่านี้มีทั้งตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นตัวลูก เป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่า แต่จากการสืบค้นข้อมูลนะครับ ตัวเมียนี่จะมีลักษณะที่เล็กกว่าตัวผู้ จะไม่มีลำตัวยาวเหมือนตัวผู้นะครับ เท่าที่ผมลองคาดคะเนนะครับ ตัวผู้มีความยาวได้ถึง สี่ถึงห้า เซนติเมตร ก็ประมาณ สอง นิ้วได้ครับ ช่วงแรกๆก็เอ๊ะมันมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่เมื่อเหลือบสายตาลงไปที่บริเวณพื้นด้านล่าง พบว่าเจ้ามวนตัวนี้นะครับ มาพร้อมเพื่อนพ้องเต็มไปหมด สำหรับเส้นยาวๆเส้นนี้เป็นปากแบบเจาะดูด เมื่อไม่ใช้ก็จะพับเก็บแนบไปที่หน้าท้องครับ บางครั้งเราก็รู้จักในนามของ Lohita ส่วนคนไทยก็เรียกมวนมะเยา ส่วนชื่อวิทยาศาสตร์ที่สากลโลกรู้จักกันก็คือ Macrocheraia grandis จากการสังเกตถิ่นที่มันอยู่นะครับ จะพบว่าบริเวณนี้มีต้นไม้ที่สูงใหญ่ แล้วก็พบผลแก่นะครับร่วงลงมาที่บริเวณพื้นด้านล่างจำนวนหนึ่ง แล้วก็อยู่บริเวณใกล้น้ำด้วยก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นบริเวณที่เหมาะสมที่พวกมันชื่นชอบนะครับ บริเวณแผ่นหลังของมวนชนิดนี้จะมีลวดลายคล้ายกับใบหน้าคน เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตาสำหรับมวนที่มีแผ่นหลังคล้ายกับใบหน้าคน บางชนิดก็เป็นสีเหลือง บางชนิดก็เป็นสีส้ม บางคนก็เรียกว่ามวนหน้ากาก อาหารของพวกมันก็จะเป็นพวกใบไม้และผลไม้ต่างๆ ก็จะมีพบกระจายตัวตามป่าตามที่ชื้นๆนะครับ เจ้าพวกนี้ก็จะ ชอบอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะแบบนี้นี่เองนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะพบกับเจ้ามวนทั้งตัวเล็กตัวน้อยตัวจิ๋วตัวจ้อย ซึ่งไม่แน่ใจว่าโตขึ้นจะกลายเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย จากการสืบค้นข้อมูลนะครับ ตัวเมียจะมีลักษณะลำตัวที่สั้นกว่าตัวผู้ ถ้าใครเห็นตัวยาวก็ให้เดานะครับว่าเป็นตัวผู้เอาไว้ก่อน โดยเจ้าตัวบนก็กำลังใช้ขาหน้าทำความสะอาดปากที่เป็นหลอดดูด ยิ่งเราแหวกพงหญ้ามาเลเซียก็จะพบกับเจ้ามวนท้องยาวเต็มไปหมดครับตัวเล็กตัวน้อย ส่วนตัวนี้ก็กำลังดูดดื่มอยู่กับผลไม้ที่หล่นลงมา เห็นท่อใสๆนะครับกำลังดูด ผมใช้ฟอร์เซปพยายามคีบออกก็ไม่ยอมปล่อยนะครับ
เฮ้ย คนกำลังกินเหยาเมามัน มายุ่งมากวนฉันอยู่ได้ ปัดโธ่จริงๆเลยเชียว
นอกเหนือจากเจ้ามวนตัวแดงๆยาวๆที่ไม่ใช่กุนเชียงก็ยังพบกับมวนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นมวนปีกสีน้ำตาล บางตัวก็กำลังหวงอาหารนะครับ บางตัวก็หลบซ่อนอยู่ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นสกุลอะไรตัวนี้ พยายามสืบค้นอยู่นานนะครับ ก็ยังหาคำตอบไม่เจอ ท่านผู้ชมท่านใดที่ทราบก็แนะนำมาได้ด้านล่าง ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันชื่ออะไรกันแน่ หากใครที่ชื่นชอบธรรมชาติและไปเที่ยวธรรมชาติบ่อยๆ ก็พกฟอร์เซปยาวๆเอาไว้สำหรับสัมผัสหรือแตะแมลงเบาๆดูนะครับ บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือเปล่า น้องๆหนูๆก็ใช้ฟอร์เซปจับด้วยความปลอดภัย ใครอยากเห็นตัวเป็นๆก็ไปพักกันได้ที่ Kenarayfarmstay แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ